ตอนนี้นะคะเราก็อยู่อัสสัมชัญธนบุรีแล้วค่ะ พี่น็อตอยู่ม.6 แล้วนะคะ เหลืออีก 20 วันก็จะเรียนจบกันแล้วค่ะสำหรับม.6 นะคะ น้ำก็เลยใช้โอกาสที่เหลือเพียงนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะมาเดินบันทึกภาพโรงเรียนที่น่ารักของพวกเรา ก็เหลือเวลาที่จะใช้ชีวิตภายในโรงเรียนอีกแค่ 20 วันแล้วนะคะ โรงเรียนก็จะเป็นอดีตแล้ว โธ่คิดถึงจังเลยโรงเรียนที่น่ารักสวยใส แบบนี้นะคะ เป็น safe zone ของเด็กๆได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็เมื่อมีช่วงโควิดที่ผ่านมานะคะ ทางโรงเรียนก็ได้กั้นรั้วแบบนี้ไว้ค่ะ ซึ่งเด็กบางคนก็ไม่ชอบเลยเพราะว่าเข้าออกยากมาก แต่ว่าโรงเรียนก็เห็นว่าเป็นการดูแลเด็กได้ดีมากขึ้นนะคะ โรงเรียนก็เลยไม่ยอมเอารั้วออกค่ะ เหมือนโควิดแล้วอะไรก็เปลี่ยนไปค่ะ โอ้ยบัวสวยมากเลยนะคะบัวโรงเรียน ตอนนี้นะคะบ่อนี้เขาก็เอาปลาคาร์ฟ ออกไปแล้วไม่รู้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรตรงนี้อีกเนาะก็จะมีปลาคาร์ฟแต่
แล้วก็ตอนเช้าๆนะคะ เด็กๆก็จะมาเล่น ออกกำลังกายในวิชาพละนะคะดูสดชื่นจังเลยเนาะ ดูสิมีสนามเขียวๆและเด็กๆก็ได้เล่นฟุตบอล กลางแดด ในช่วง8 โมง 9 โมงนะคะ อย่างนี้ก็จะได้แคลเซียมเต็มๆไปเลย น่ารักมากเลยโรงเรียนนี้ เราก็ถ่ายภาพได้ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าไม่สามารถเข้าไปได้ในรั้วนะคะ
แต่ได้แค่นี้ก็โอแล้วเนาะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ ให้ชมวิวแค่นี้ก่อน
เดี๋ยววัน ที่ 12 มกราจะเป็นวัน เด็กแห่งชาติ
ก็คือโรงเรียนก็จะมีจัดงานวันเด็กด้วยค่ะ
เดี๋ยววันนั้นนะเราสามารถเข้าไปเดินถ่ายในโรงเรียนได้เลย แล้วก็จะเก็บภาพทั้งหมดของโรงเรียนอีกครั้งนะคะ ก่อนจาก
วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ